รู้ไว้ใช่ว่า ประชาคมอาเซียน แม้ว่าเมียนมาและลาวจะมีพื้นที่บางส่วนของประเทศติดกัน แต่ก็ไม่เคยมีการสร้างสะพานมิตรภาพ เชื่อมการเดินทางบนท้องถนนระหว่างกันมาก่อน มีแต่ก็เพียงการใช้เรือเฟอร์รี่เดินทางข้ามฟากเท่านั้น ดังนั้นสะพานมิตรภาพที่เพิ่งเปิดใช้ไปเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พศ 2558 จึงเป็นสะพานมิตรภาพแห่งแรก ระหว่างเมียนมาและลาว เชื่อมต่อระหว่างเมืองลอง แขวงหลวงน้ำทาของลาว กับเมืองเชียงตุง รัฐฉานในเมียนมา นอกจากนั้นยังมีการสร้างด่านตรวจคนเข้าเมือง และถนนเชื่อมต่อกันแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทำให้ประชาชนชาวลาวและเมียนมาต่างเดินทางค้าขายไปมาหาสู่กันได้ง่ายมากขึ้น รวมทั้งยังสามารถเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางจากเวียดนาม จีน จนถึงอินเดียได้เลยล่ะค่ะ